อ๋อ today วันอังคาร ก็มีคนมาเดินเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะเยอะเฉพาะเสาร์อาทิตย์ Welcome to South Shields วันนี้เราจะไปเที่ยวตลาด South Shields กันนะคะ คนที่นี่ก็เที่ยวใช้เงินอย่างเดียว เพราะว่าเขามีเงินเดือนกันทุกคน คนแก่คนเฒ่าก็มีเงินเดือนกินกันทุกคน ไม่ลำบากเหมือนบ้านเรา เขาเที่ยวเขาใช้ชีวิตมีความสุข อยู่ดีกินดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าใครไม่ออกกำลังกายก็จะเป็นป่วยหน่อย <laughs> เป็นเรื่องปกติ แต่เขาใช้ชีวิตสบายๆ มีสังคมดื่มกันกิน happy กัน บ้านเราลำบากต้องทำงาน ต้องหาเงิน ที่นี่เขาไม่ต้องลำบากขนาดนั้น รัฐบาลช่วยเหลือ คนแก่ก็มีเงินเดือนกิน ทุกๆเดือนตลอดชีวิต ทุกคนมีเงินเดือนเป็นของตัวเองก็สบาย จับจ่ายใช้สอยก็สบายสบาย ไม่ต้องรบกวนลูกหลาน เห็นคนแก่คนเฒ่าเขาจูงมือกันไปเที่ยว ก็มีความสุขกับเขานะ เพราะเขา happy ได้กินได้เที่ยวได้ใช้ชีวิตด้วยกัน คนแก่บ้านเราต้องไปนั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงของลูกหลานเยอะแยะ หลายหลายรอบ เรามาถึงเซาซิลแล้วค่ะ วันนี้พามาเที่ยวเซาซิล ชอบแม่น้ำเขาสะอาดสะอ้าน เมืองก็สะอาดมากๆ เมืองเศรษฐีเลยแหละตรงนี้ เรามาถึงเซาซิลแล้วค่ะ วันนี้พามาเที่ยวเซาซิล ชอบแม่น้ำเขาสะอาดสะอ้าน เมืองก็สะอาดมากๆ เมืองเศรษฐีเลยแหละตรงนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวเซาซิลค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นนอร์ทซิล เมืองนี้ชื่อเมืองซิล มีฝั่งเหนือแล้วก็ฝั่งใต้ นอร์ทซิลฝั่งโน้น แล้วก็วันนี้ อัดรินจะพาไปเที่ยว เซาซิล ทะเลเขาสวยมากๆ ทะเลสวยมีชาวประมงเยอะ ก็ฝั่งโน้นก็ อันนี้คือฝั่งเซาท์ ฝั่งใต้ ของ ซิลนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี้เอง อยู่ที่เซาซิลนะคะ วันนี้วันอังคารก็มีแสงแดด แสงแดดก็จะมีคนมาเดินตลาดเยอะอยู่เหมือนกันวันนี้ โอเค we go shopping, buy some food.
I'm looking for Costa for coffee.
Stop.
Okay, we look for Costa.